Evolution ที่น่าสนใจคือ SHAFESHIFTER Striker Force 500,000 500,000 my G โอเคมันมีหลายตัวน่าสนใจแหละผมรู้โบอองลี500,000แชท ผมรู้แหละว่ามันเถื่อนมันดูเท่มันดูอย่างงู้นอย่างงี้ไป my G ผมรู้แหละ ว่ามันดูแบบโอ้โหมันดูเถื่อนมันดูว้าวมันดูแบบว่าน่าสนใจใช่แชท แต่ราคา500,000สำหรับผม my G ผมมีปัญญาว่ะโบแล้วก็ มีอีโวก้อมแก้มใช่ไหมแชทอีโวก้อมแก้มก็คือ อันไหนวะ They call me yes ใช่ไหม They call me yes ใช่ไหม เท่าไหร่เนี่ย They call me yes เนี่ย250,000สำหรับซีดานคนเดียวเหรอ ยังไงแชท Who is Kevin De Bruyne เลยป่ะ my G ถ้าจ่าย250,000ปุ๊บเราพูดคำนี้เลยป่ะว่า Who is Kevin De Bruyne เลยป่ะ90บวกทุกช่อง my G จะเป็นกลางรุกที่โหดสัสๆสำหรับผมโบโบคิดดูนะเว้ย over top เดือดๆโบ long ball long ball ก็มี incisive ก็มีถึงแม้จะไม่ plus ก็ตามโบมี finesse shot ด้วย my G ถ้าเกิดผมจ่าย200,000ให้กับซีดีนซีดานโบโบ my idol แชท Who is the boy เลยปะฮาจีไร Squad Battle ใช่ไหมฮาจีไร Squad Battle มี SP my G บางคนในแชทเลเวล35 แล้วโบบางคนเขามีกาก้าแล้ว my G Holy dude SHAPESHIFTER Crafting แจกแพ็ครายวันรายทาง โอ้ SHAPESHIFTER Crafting เหรอโบ Holy dude เอาไว้เฮ้ย หวังว่า pack weight จะดีแชท คอมเมนต์บอก pack weight กันหน่อย my G คอมเมนต์บอก pack weight กันหน่อยโบ เป็นยังไงบ้างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ CM เหรอทุกคน อู้ Incisive Ping Pass Low Shot Quick Step ยืนกลางรุกก็ได้ โอ้โห โบผมว่าตัวนี้stat กลางรุกว่ะ my G ผมว่า stat กลางรุกนะ ตัวเนี้ยไม่ก็เป็นแบบ playmaker ของ CM อ่ะ แต่ผมว่าตัวนี้box to box ดูจะเล่นเกมรับ เล่นเกมรับไม่น่าเดือดปะไม่มีplaystyle เกมรับเลย ผมว่าตัวนี้จะเป็นกลางรุกที่ น่าสนใจโบ แต่ถามว่ามันดึงออร่าของผมไหมนะ ผมก็ เฉยๆว่าโบ เดวิดเบคแฮมโบโคตรเท่ ยืน CDM ได้นะเว้ย ยืน LB RB my G 5 5ป่ะ 5 5 Bex ว่ะโบ Pace 97 Defending 90 Physical 88 โอ้โห Passing Dribbling Insane my G เบคเบคมีจ็อกกี้ มี Intercept ไอ้ Anticipate แล้วก็มี Whip Pass แล้วก็ Incisive โบโบผมว่าเป็นแบ็คขวาเราสนใจมาทำมาแล้วก็แบบว่ามาทดลองแทนซัมบอตต้าปลดเกษียณซัมบอตต้าแล้วไหมโบเบคแฮมของดี มันทำตัวยืมได้นี่ เดี๋ยววันนี้ผมทำตัวยืมมาลองก่อนละกันโบโบ เดี๋ยววันนี้ผมทำตัวยืมมาลองก่อนละกันแชทเดวิดเบคแฮมใช่ไหม250,000โคตรถูก my G โคตรถูกโบ นะไม่แพงมากหรอกโบมีการ์ดเหลือกันเยอะอยู่แล้วมั้งถ้าเกิดไม่ทำ KDB ไม่ทำอะไรเลอะเทอะหมดอะ ได้อยู่เนี่ยเบคอะ GGMU ปะ SHAPESHIFTER Hero มี 3 ตัว โอโคชา my G LMCM โหย bro playstyle แม่งยังไงวะเนี่ย my G bro playstyle โคตรงงเลยว่ะ my G กอมปานีแชท is going to be fodder for sure bro ขออภัยแฟนแมนซิตี้ด้วยแชท ดิเอโกมิลิโตทุกคน chip shot low shot rapid check diff เฮ้ย พอก้อมแก้มอยู่นะเว้ย my G LW RW เอาวะ ทีเวลา alert ไว้แชทเดียโกมิลิโตว่ะ bro มาราดอนน่า RW ทุกคน 4 playstyle usable ทั้งคู่ RW LW กองหน้าทุกคน Oh my god Incisive Take Deep Rapid Finesse Oh my god bro 98 99 Dribbling ทุกคน End game <laughs> End game โบโบมาม่าเมียแฮม CM สมราคาเมียแจมโบ RB CDM CM เชี่ยมันต้องลองเล่นก่อนว่ะ มันต้องลองเล่นก่อนนะแต่ได้ความศักดินามของเมียแจมอะ my G โบเคยเจอเมียแจมแย่งบอลหน้ากรอบเขตโทษปะล่ะเนี่ยแพทริกเวียร่าทุกคน เออร์ลิงเบลฮาลันแห่งฝรั่งเศส my G รูปร่างสูงใหญ่ทุกคน ผมว่านี่คือฮาแลนด์นี่คือด็อกบาร์ของฝรั่งเศส my G คำนิยามมันจะประมาณนั้นนะ bro 94 pace 97 shooting my G five five ปะ five five เวียร่ามากอสคาฟู bro โปรไฟยืน CM ก็ได้ CDM ก็ได้ bro ผมว่าตัวนี้คือกุลิตกุลิต bro กุลิตบราซิลแชทกุลิตบราซิล bro ในที่เห็นตรงหน้านั้นเราไม่นับกาก้าไม่นับเบคนะ ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมอยากเล่นคาฟูสุดเว้ยแชทอยากเล่นใครใครที่สุด my G ถ้าผมไม่นับกาก้าไม่นับเบคแฮมนะ เอามาราโดน่าแฮมเวียร่าคาฟูอะผมอยากลองเล่นคาฟูที่สุดเว้ย อยากเล่นโพล่าวัต98โคเต้ goalkeeper bro นี่คืออาจารย์ของอลิซงเบเกอร์ my G อองตวนกิสมัน เมื่อวานผมดูข่าวหลุดไปอะ playstyle กิสมันไม่ใช่แบบนี้เว้ยสงสัยแหล่งข่าวหลุดผมผิด my G แม่งตัวนี้มี finesse incisive tricky first touch bro นี่คือ playstyle ที่ perfect มากสำหรับกลางรุกในความรู้สึกผมนะ เวล่าอังกฤษเดอะแฮร์รี่เคน90 บวกทุกช่องทุกคน Intercept ping pass incisive finesse โอ้โหทำเป็นเล่นนะเนี่ย มาโคร้อยผมว่าอันนี้อาจจะเป็น box to box ให้คุณได้ว่ะ เอาจริงๆนะ มาโคร้อยเนี่ยผมว่า box to box ก็ได้ แต่ผมว่าเคนก็ box to box ได้ว่ะ เพราะมันเล่นได้หมดอ่ะ เอาจริงมัน plus หมดแล้วอ่ะเฮียถ้าเกิดแรดฟอร์ดยืนปีกขวา มันก็ทีเวลาอันเลอร์สิว่า my G five five ไม่มี playstyle วิ่งใช่ไหม long ball anticipate ping pass take deep playstyle วิ่งไม่มี my G มีแต่ quick step เงิน ไอเชียแรดฟอร์ดน่าสนใจว่ะ five five ป่ะ Let's go มาคัสโปรไฟล์ราคาค่า my G เวียงซองกอมพานีกับชามาเกิด bro แวงซองกำนิกับชาติมาเกิดเล่นกลางรับก็ได้ แบ็กซ้ายก็ได้ อ้าวยังไงเตโอ เตโอจบแล้วปะเนี่ยโบ เตโอจบปะเนี่ย ราคาค่าเลยนะเว้ยโบ โอเดโกสยืนปีกได้อย่างเดียวนะ เป็นปีก playmaker โดยแท้โบ เพราะโอเดโกสไม่มี playstyle วิ่งเลย ไม่มี rapid ไม่มี quick step ทุกคน โอเดโกสข้อดีข้อเดียวตอนนี้คือ Trivela Alert เมจีสำหรับผมนะ มันพอใช้ได้แหละแต่มันไม่มี playstyle การวิ่งเร็วเป็นแนวแบบว่าแดเนียลเจมอะไรอย่างงี้ เป็นแนวแบบแดเนียลเจมถ้าเกิดใครชอบนะโบแบบว่ามี incisive มี take deep ใช่ปะล่ะ เป็นแนว Trivela Alert เมจีก็โหดอยู่ โอลิเซ่กองหน้า โอลิเซ่กองหน้า ยืนกลางรุกก็ได้หรอ Oh my god โอลิเซ่ยืนกลางรุกก็ได้นี่มัน SHAPESHIFTER ตรงไหนวะ ตัวเก่าก็ยืนได้ไม่ใช่หรอ แค่ยืนปีกไม่ได้ใช่ไหมไอ้นี่เอาเรื่องแล้ว เอนดิกลามาโบ เอนดิกลามา finesse ping pass rapid first touch เอนดิกลามาไมจียืนปีกซ้ายได้เหรอเอนดิกลามา Trivela Alert โบโบ <laughs> SHAPESHIFTER ทีมหนึ่งโบการันตี โอโอใครวะเนี่ยชัดแฮร์รี่เคนปะไม่ใช่ ชาลอตเตอร์เบกเหรอ ใช่ปะดอร์ทมุนชาลอตเตอร์เบกโบโบ ไม่น่าแพงปะโบมีราคาขอดูราคาได้ไหมโบ สภาพไม่น่าแพงอ่ะไมจีตัวนี้ SHAPESHIFTER จัดไปแชท เอาว่ะ ได้ผู้หญิงว่ะโบ ใครวะเนี่ย CM สเปน ใครวะเนี่ยโบ มาปีเหรอ มาปีเลองเหรอโบ Holy dude CM ว่ะโบเชียร์90ทุกช่องว่ะแชท อยากเล่นเกมอะไรผม spon ให้ ไม่ผมมีแผนว่าผมจะเล่น Red Dead เนื้อเรื่องอยู่ ผมแกะแบตมอไซค์มาชาร์จตอนใส่กับน็อตเกิลมาหนึ่งตัว W วิศวกรรมเมจี เมื่อกี้โบได้โอโคชา วะผมได้ตอนไหน ผมได้ตอนไหนโบ เดี๋ยวก่อน ได้ตอนไหน ใช้884คูณ7โบ let's check it out เมจีผมได้โอโคชานับหนึ่งโบ โอโคชานับหนึ่งแชทจากไหนไม่รู้โบ จริงๆ จากใจจริง Here we go เฮ้ย อันนี้ของจริงแล้ว อันนี้เต็มตาแล้วโบ เฮ้ย เลวาน SBC เมจีเลวาน SBC โบ อันนี้ของจริงแล้วแชท อันนี้ไอคอนหรือตัวธรรมดาวะ Holy โบเกอร์มา มันต้องอย่างนี้ไมจี82คูณ20แชท แพ็คที่26ที่ไม่ได้ promo หรือเปล่า เฮ้ย ได้ จบที่26ไมจี เฮ้ยเฮีย26 promo มาวะคาบาฮาว86 as well Holy dude เดียนี่ปะ Let's go โบ Let's go แชทไปยืนกลางลุกวันนี้เดียนี่ ไปยืนกลางลุก มีอะไรแถมไหม ไม่มีไม่มีไม่มีไมจี ไปยิงกลางลุกเลย ให้ไวเลย ยืนอะไรได้มั่งเนี่ย ราคา ห่าน100,000ไม่รู้ไม่สนเอาไว้ก่อน โบเอาไว้ก่อน ยืนปีกซ้ายได้ ยืน CM ได้ ยืนกลางลุกได้ เอาลองลองซะหน่อยไว้โบ เอาไว้ incisive มีไว้โบ เออเอาหน่อยไว้ไมจีผมต้องการให้โบดูผมแล้วโบรู้สึกเหมือนโบกำลังนั่งดูเบอร์กังหรือไม่ก็เทคอยู่อะรู้ออกปะ ที่แบบดูแล้วจดจดแล้วจำจำแล้วนำไปใช้อะไมจีเข้าใจใช่ปะ ที่ผมต้องการอะ เฮ้ย เกอมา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  no หู ตะเวนเส้นเหรอ ตะเวนเส้นเหรอโบ ฮูแซด นาโบ96สเวนเส้น96เลยเหรอวะ
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's a squad in Polo we must. He builds his team, no matter just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.